มาชมการแข่งขันระหว่างสอบุญรอดกับมาสด้าสามนะครับ ก็คลิปนี้ก็ตอนเริ่มเกมเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวคู่ต่อไป ผมจะต้องลงไปเล่นเองซะแล้ว สอบุญรอดนี่ต้องให้ใจเลยนะครับ คะแนนให้ใจเพราะว่าค่อนข้างเป็นทีมที่มี นักกีฬาสูงอายุเยอะอีกทีมหนึ่งเช่นกันนะครับ นี่ขนาดนักกีฬาสูงอายุเยอะนะครับ ก็ยัง แต้มสูสีอยู่นะครับ สิบต่อแปด กับสมาสมาชิกใหม่ที่จะเข้าร่วมในกักคาขับนะครับ มาสด้าสาม ที่เพิ่งตั้ง ทีมกันขึ้นมา ได้ชูลูกโทษนะครับ นั่นกรรมการเขียนครับ ดูซิว่าลูกนี้จะได้แต้มไหม ได้นะครับ ปล่อยบอลสวยงามลงไป อีกลูกนึง สวยครับผม มาดูว่าจะกลับมาทวงแต้มคืนได้หรือไม่ ขึ้นบอล นะครับ สังเกตได้นะครับ แต่ละท่านนี่ก็ สูงอายุทั้งนั้นนะครับ สอบุญรอด นะครับ ดูหน้านะครับ ข้างหลังกาด ทางนั้นก็เป็นตัวสำรองเป็นไงครับ เห็นไหมครับ ตัวสำรอง โอ้ สูงอายุจริงๆ ส่วนนี้ก็เป็นทางมาสด้าสามนะครับ กำลัง ก่อตั้งทีมกันขึ้นมา โอ้โห นั่งนี่ไม่ได้เกรงใจกล้องเลยนะครับเนี่ย ชิวๆครับ สบายๆครับ เรามาแข่งกัน ฉันพี่ฉันน้องเพื่อสุขภาพนะครับ บรรยากาศวันนี้ดีจริงๆนะครับ ต้องขอย้ำอากาศดีมาก เล่นเหมาะกับการออกกำลังกายทุกชนิดเลยนะครับ แต่กีฬาในร่มไม่เหมาะครับ ควรออกมาโดนแดดสักนิดนึงนะครับ ข้างๆวันนี้ก็มีเล่นบอลด้วยครับ เราเลยไม่ได้ไปนั่งตรงนั้น นะครับ เตะกันปุ้งป้างปุ้งป้างโคมคามนะครับฟุตบอล มาแล้วครับ มา เรามาขอดูอีกซิว่า เบรกนี้ ใครจะได้แต้ม เปิดบอลโดยมาสด้านะครับ บอลเข้ามาโยกไป ยิงไหม ไม่ยิง จ้ำใต้แป้น ขึ้น ไม่ขึ้น สามแต้ม จังหวะไม่ดี ไม่ยิง หมุน ขึ้น ไม่ลง ไม่ถึงห่วงเลยครับ ออกมาได้ไหม เอาแล้วครับ ต่อบุญรอดโดยคุณแบงค์นะครับ ได้ครับ มีพี่ดำนะครับพี่ดำจอมเก๋าแม่นนะครับปล่อยยิงไม่ได้เหมือนกัน เอ้าได้อีกพี่ดำได้ ดูที่สอบุญรอดจะได้ไหมในเบรกนี้ ปล่อยผิด โอ้โห ผมมันลุ้นให้แทนนะครับเสียดายนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ